ไอ้คนละอ่านเลยจกทาง
อันนี้เราจะไปเที่ยว
อันนี้จกหยังนี่ จกหนองปลากับจกหยังนี่ อันนี้จกหนองปลา ถมดิน
ขุด
จกหยังนี่ ขุดร่องหยัง ขุดร่อง
ขุดดินตั้งเฮือนอื่นๆ
ตั้งเฮือน นี่ก็จกหยัง อันนี้จกหนองปลา จกทางไปไฮ่ไปนา แล้วตัวนี้จก
หยัง
บริการรถ บริการรถจก รถแข็งครับ จะอ่านตัวนี้บ่ออกเลย จก
เอากลาง เอากลาง
นี่ไงหญ้าแบบเนี้ย
ข้ามแม่น้ำได้ไหมนะครับ ขึ้นไปหมู่บ้านนั้นนะครับ แต่น้ำ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ลึกมาก หมู่บ้านอ่าว
อ่าวกลาง
ครับ
ขึ้นที่น้ำไหลที่
สปป.ลาวนะครับที่นี่ แขวงอะไร ไซสมบูรณ์
ไซสมบูรณ์
คอกเนี่ยนะ ก็ส้นเขาเนี่ย
อ่ะ เราน่าจะต้องย้อนกลับเพราะว่ามันน้ำลึกมาก ข้ามลำธาร ข้ามไม่ได้ครับ น้ำลึก
น้ำแรงนะครับ ข้ามไม่ได้ นี้เราอยู่ที่
ไหนไม่รู้
แห่ง ณ ที่แห่งหนึ่ง
ไม่มีในพื้นที่ประเทศไทย
ดูนี่นี่ ม้าตัวนี้น้อยแท้
ม้าบักจ้อนมา
ตัวนี้ตัวกำลังออกลูกนะ ใส่
ปล่อยหากินเอง
ก็หญ้ามันเยอะขนาดนี้ต้องไปเลี้ยงหรอ
ไปดูเซอร์เวย์ ไปดูนะครับ ทีมเซอร์เวย์ลงไปเซอร์เวย์ ให้พี่น้องดูวิวไปก่อน สวยงามอร่ามตา มือสั่นไปหน่อยนะครับ อยู่ไซสมบูรณ์ ไม่มีใครหิวนะครับ ไม่มี ไม่มีจริงๆ จะหมดหวีแล้ว
ไปสี่โลกแล้ว
น้อยนะ เป็นแก๊ง
ณ ที่หนึ่ง
แต่มันเท่ากันมากเลย
ในแขวงไซสมบูรณ์นะ
เพียงแต่ว่ารุ่นมัน
วิวสวยมาก
เท่ากัน
นะครับ
จับกลุ่มกัน
เออ อีกตัวเล็กก็ไปจับกัน
เท่ากัน
เท่ากันเปี้ยเลยสามคน
บรรยากาศเก่าๆ
ในทองม้วนเรามีอีกบ่